จะทำอะไรจะจะรีวิวหรือยัง
สวัสดีครับผมชาติเจริญทรัพย์นะครับ พาพี่น้องมาดูเจ้า XCMG motor grader ครับนะ motor grader นะครับ XCMG GR สองสองศูนย์ห้านะครับนะ นี่ครับ พี่นงกำลังสาธิตหรือกำลังเปิดฝาเครื่องให้ดูครับนะ เปิดเครื่องให้ดู ฝาปิดนะครับ นี่ครับเป็น อ่าหกล้อครับนะหกล้อที่ขับเคลื่อนสี่ล้อหลังครับนะ ส่วนล้อหน้าก็รับน้ำหนักครับนะ ไอใบใบดันนี่กี่เมตรครับนี่
สี่ สี่ฟุต
สิบสี่ฟุตตีเป็นเมตร
สามเท่าไหร่อ่ะสามเมตรหก
สามสามครึ่งเหรอสามเมตรครึ่งสามเมตรหกครับนะประมาณนี้ นะครับ เจ้า XCMG พี่น้องนะ ตัวนี้ก็เปิดอยู่ประมาณสักสี่ล้านห้าครับนะสี่ล้านห้าครับนะ เป็นรถใหม่ครับนะรถใหม่ นี่เอามาโชว์ที่ขอนแก่นครับบ้านแฮดนะครับ บ้านแฮดอำเภอบ้านแฮด ขอนแก่นนะครับนะ ถือว่า อ่าโชว์รูมใหม่ครับนะโชว์รูมใหม่ นะครับ เปิดที่ขอนแก่นนะลืมไปพี่น้องนะ เพิ่งเปิดวันนี้ครับนะ เปิดเดือนมีนาครับนะ ที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ถือว่าใหญ่สุดนะครับนะ ถือว่ามีหลากหลายไม่ใช่รถขุดอย่างเดียวครับนะ มีทุกอย่างเลย พูดง่ายๆ ครบวงจรในรถทำถนนนะครับนะ ไม่ว่าจะ motor grader รถบดนะครับ รถบดสั่นสะเทือน รถบดล้อน้ำหรือ FORKLIFT หรือว่ารถโม้ปูนครับนะ รถขุดนะครับ แบบล้อยางตีนตะขาบมีหมดครับนะ จะจำหน่ายโดยใช้หน้าแมชชีนครับนะ นะครับ ถือว่า
ลงมาโยนใส่แคทเลย
เอาให้พี่น้องได้ชม <laughs> จะฟังเสียงบ่ <laughs> อ่า เดี๋ยวลูกพี่โหนงจะขึ้นไปโชว์พลังเสียงหน่อยครับนะ ว่ากระหึ่มแค่ไหนเจ้าเครื่อง เดี๋ยวดูครับนะ motor grader ตัวนี้น่าจะใช้เครื่องคอมมินครับนะพี่น้องนะ น่าจะใช้คอมมินครับนะอ่ะ อ่า ใช้คอมมินนะพี่น้องนะสองร้อยยี่สิบแรงม้าครับนะ นะครับ น้ำหนักนะตีไปสิบหกตันครึ่งครับนะ สิบหกตันครึ่งครับนี่ครับนะ ดูใบมีดครับ แล้วก็มีตรงนี้ข้างหน้าครับ แต่ว่ารุ่นใหม่จะใส่ข้างหลังครับนะ นะครับ โอ้เสียงกระหึ่มนะครับ เสียงกระหึ่มทีเดียว นะครับ สี่ล้านห้าครับ จับต้องได้ครับนะ เจ้า XCMG นะครับ ใบมีดก็ยาวครับยาวนะ สามเมตรครึ่งนะครับนะ ถือว่าจัดนะครับนะ อ่า <laughs> นะ โอ้มีพวงมาลัยครับนะ <laughs> ขับพวงมาลัยครับนะ <laughs> ต้องขึ้นไหม ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวแกลอง <laughs> นะครับพี่โหนงขึ้นไปลอง XCMG GR สองสองศูนย์ห้าครับนะ อ่ะ ห้องแอร์เย็นฉ่ำครับนะ อ่ะ เดี๋ยวพาไปดูเครื่องนะ โอ้ นี่ครับ เครื่องคัมมินครับนะ สองร้อยยี่สิบแรงม้าครับนะ โอ้ คล้ายๆเครื่องโคมัสุเลยพี่น้องนะ คล้ายๆกันครับนะ นะครับ นี่ครับ แอร์อยู่ตรงนี้ กรองใหญ่ครับนะ แล้วก็ระบบ ตรงนี้ครับ ระบบสายไฮดรอลิกหรือว่าระบบหล่อเย็นอยู่นี่หมดเลย อึ๊บ โอ้ ฝนตกตกขี้ตมพี่น้อง อ่ะ นี่ครับพัดลมนะ ใหญ่มากครับ พัดลม motor gate ก็จะอยู่ข้างหลังหมดนะครับ นี่ครับ อยู่ข้างหลังหมดเลยนะครับ ตัวขับนะครับ เพลาล่าง เพลาล่างอยู่นี่นี่ครับนะ นี่ครับ ขับเคลื่อน นี่ครับ สี่ล้อหลัง อ่ะ สุดจัดนะ มีใยแก้วด้วยครับตรงนี้นะ ดูคอมมินครับนะ ดูคอมมิน นี่ครับ มี อาจจะมีนี่ครับ ชุดแต่งของเขา <laughs> มี ไอ้คราบอะไรนะ <laughs> ไอ้ว่ากันครับพี่น้องนะ อาจจะรถ นี่ ดูสเปคกันนะ หรือว่าดูเพจเขานะครับนะ สองร้อยยี่สิบ สองพันสองร้อยรอบต่อนาทีครับนะ สองร้อยยี่สิบแรงม้าครับนะ สิบหกตันครึ่งครับนะ สุดจัดกับสุดจัดนะ อ่า made in China ครับนะ อ่ะ ก็เข้า
ตัวนี้ผ่อนเดือนแปดหมื่น
ฮะ
ผ่อนเดือนละแปดหมื่น
ผ่อน <laughs> แปดหมื่นดาวเท่าไหร่
ดาวสิบเปอร์เซ็นต์
ดาวสิบเปอร์เซ็นต์ก็ประมาณสี่แสนห้าครับนะพี่น้องนะ หรือสี่แสนก็ได้นะ สี่แสนน่าจะคุยกันได้นะ เอาไปใช้งานได้เลยครับนะ เบ็ด
คุ้ม
อยู่ประมาณสี่ล้านห้าไม่แพงครับนะ ซื้อรถเก่านอกก็อาจจะแพงกว่านี้นะ
ราคาแพงแพงกว่าล้านหนึ่งแต่ได้ของใหม่ได้พี
นะครับ อืม อ๋อ อ๋ออ๋อครับ
เอ็ม สามพันชั่วโมง ถ่ายกองของเหลว
อ๋อ สามพันชั่วโมง ประมาณสองปีเนาะ
ครับ
ประมาณสองปีหรือปีครึ่ง ประมาณนี้แล้วแต่งานเยอะงานน้อยครับนะ อ่ะ ก็ถือว่าได้รถใหม่ครับนะ นะครับ สี่ล้านห้า สนใจก็มาดูได้ครับที่ อ่า ขอนแก่นครับนะ หรือว่าจะเป็นอยุธยาครับ หรือว่าเป็นลำปางครับ หรือว่าจะเป็นชลบุรีครับนะ มาดูได้ครับนะ อ่ะ โอเคครับนะ สนใจติดต่อมาได้ครับนะ โอ้เซลล์เยอะครับนะ เดี๋ยวจะบอกเบอร์เซลล์ไป <laughs> ทางภาคเหนือภาคกลางนะครับ ภาคอีสาน แล้วก็สำนักงาน อ่าที่หรือว่าโชว์รูมที่ขอนแก่นครับนะ นะครับอ่ะ ศูนย์แปดหนึ่ง หนึ่งสี่เจ็ด เจ็ดเก้าเก้าสี่ครับนะ ที่ขอนแก่นนะหรือว่าคุณพานุมาตรก็ศูนย์เก้าสาม สามเก้าหกสอง เก้าหกห้าครับนะ หรือว่าจะเป็นพี่นงครับนะอยู่ทางภาคเหนือดูแลทางภาคเหนือกับ XCMG ครับนะ นะครับก็ศูนย์แปดเก้า หนึ่งสี่เก้า หกสามห้าเก้าครับนะ ติดต่อมาได้หรือว่าคุณอ๊อฟครับนะทางภาคกลาง ศูนย์เก้าสี่ เก้าสี่เก้า สองหกสี่สี่ครับ หรือว่าจะเป็นคุณเป้ครับนะ สายขอนแก่นครับสายขอนแก่นนะครับ ศูนย์หกห้า สี่สี่แปด สามสองห้าสองครับนะ หรือว่าคุณพึ่งครับนะสุภาพสตรี ศูนย์หกสอง แปดหกเก้า หกเก้าห้าหกครับนะ ว้าว มีสาวๆมาแล้วพี่น้องนะ <laughs> มีสาวๆจะจะมาโชว์หรือว่าจะมาช่วยขายรถครับนะ เดี๋ยวอากาศหรือว่าเย็นๆหน่อยนะครับจะมี นะครับนี่ครับรถขุดยังมีเยอะครับนะ มีเล็กจนถึงใหญ่ครับนะ นะครับอ่ะ ชอบเล็กๆชอบใหญ่ๆก็ติดต่อมาได้หรือว่าจะดูที่ YouTube ช่องชาติเจริญทรัพย์มีดูหลากหลายครับนะ หรือเพจชาติเจริญทรัพย์ Excavator มีให้ดูเยอะครับนะ นะครับ เครื่องจักรหนักในเมืองไทยทุกค่าย นี่ครับ FORKLIFT ก็มีพี่น้องนะ FORKLIFT XCMG ครับนะ มีเหมือนกันครับนะ FORKLIFT ครับนะมีขายเหมือนกันนะครับ อ่า โอ้ คอแห้งครับพี่น้อง <laughs> เริ่ม เริ่มจะ ร้อนแล้วครับนะเดี๋ยวไปหาน้ำดื่มก่อนนะ ตัวนั้นหนึ่งสามห้าครับนะหนึ่งสามห้าอยู่ที่สองล้านแปดแสนห้าหมื่นครับนะคือผ่อนเบ็ดเสร็จแล้วครับนะ สิบสามตันนะหนึ่งสามห้า บี ครับนะ ไม่น่าใช้ครับนะ น่าใช้ทั้งนั้นเลยรถขุด นะครับอ่ะ ฝากกดติดตามด้วยครับสวัสดีครับ